สวัสดีครับท่านลูกค้าทุกท่านครับวันนี้เรามีสินค้ามานำเสนอนั่นก็คือตัว เครื่องแปลงไฟอินเวอร์เตอร์ สามพัน วัตต์ สิบสอง โวลต์ตัวนี้ครับผมตัวนี้นะครับรับประกันได้เลยว่าเป็นของแท้แน่นอนครับตัวนี้จะแปลงกระแสไฟจาก ดี ซี มาเป็น เอ ซี นะครับสามารถใช้งานกับเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านได้ทุกชนิดทุกอย่างเลยครับ ถ้าสมมุติว่าท่านอยากจะใช้เครื่องตัวนี้นะครับเพียงแค่มีแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ตัวนี้มาแปลงไฟกับตัว สิบสอง โวลต์เครื่องแปลงไฟของเราได้นะครับแต่ถ้าท่านมีแบตเตอรี่ ยี่สิบสี่ โวลต์ล่ะ จะทำยังไงเรามีตัวนี้ครับ เครื่องแปลงไฟอินเวอร์เตอร์ สามพัน วัตต์ ยี่สิบสี่ โวลต์ครับไม่ว่าท่านจะขี่รถบรรทุก หรือว่ารถพ่วงที่ใช้แบตเตอรี่ ยี่สิบสี่ โวลต์เรามีตัวนี้ไว้ตอบโจทย์ท่านทุกอย่างเลยนะครับ แต่ถ้าท่านอยากจะใช้คู่กับตัวนี้อยากจะพ่วงกับตัวนี้แต่ท่านไม่มีแบตเตอรี่ ยี่สิบสี่ โวลต์เพียงแค่ท่านมีแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ สองตัว สอง แบตเตอรี่เอามาพ่วงสามารถใช้งานกับเจ้าตัวนี้ได้นะครับ โอเคครับ เรื่องของการใช้งานที่ท่านเห็นในขณะนี้คือมีเครื่องใช้ไฟฟ้ามากมายเลยเดี๋ยวผมจะลองใช้งานดูว่าตัว สิบสอง โวลต์นี้เนี่ย สามารถจ่ายไฟให้กับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องหินเจีย blower หรือเครื่องตัดเหล็กใช้ได้หมดเลยเดี๋ยวผมจะให้ดูกัน ครับ อย่างแรกครับเครื่องตัดเหล็กครับ blower ครับ ได้นะ อย่างที่สองครับ หินเจียครับ ใช้ได้นะฮะ หินเจียนะครับ ใช้ได้นะฮะ อย่างสุดท้ายครับตู้เชื่อมครับ มาพูดถึงราคาครับ ตัวนี้ครับที่อยู่ข้างหน้าท่านเป็นตัว สิบสอง โวลต์ราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ และที่สำคัญนั่นก็คือเรามีของแถมด้วยนั่นคือปลั๊กพ่วงนะครับ ถ้าท่านซื้อไปส่วนอีกตัวหนึ่งตัวนี้ ยี่สิบสี่ โวลต์ครับเพิ่มราคามาแค่นิดหน่อย หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทครับของแถมเหมือนกันหมดนะครับสองตัวนะฮะสามารถเลือกซื้อตามความเหมาะสมได้เลยนะครับท่านลูกค้าหากท่านใดสนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามแล้วก็สั่งซื้อได้ที่ inbox ได้เลยนะครับ